สวัสดีครับพบกับพระคำยามเช้า วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อมุ่งไปสู่หลักชัยจากพระธรรมฟีลิปปีบทที่3ข้อที่12ถึงข้อที่16
พระธรรมฟีลิปปีบทที่ 3 ข้อ 12 ถึง 16 มิใช่ว่าข้าพเจ้าได้แล้วหรือสำเร็จแล้ว แต่ข้าพเจ้ากำลังบากบั่นมุ่งไป เพื่อข้าพเจ้าจะได้ฉวยเอาไว้เป็นของตน อย่างที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงฉวยข้าพเจ้าไว้เป็นของพระองค์แล้ว ดูก่อนพี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าไม่ถือว่าข้าพเจ้าได้ฉวยไว้ได้แล้ว แต่ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่ง คือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสีย และโน้มตัวออกไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้า ข้าพเจ้ากำลังบากบั่นมุ่งไปสู่หลักชัย เพื่อจะได้รับรางวัล ซึ่งในพระเยซูคริสต์พระเจ้าได้ทรงเรียกจากเบื้องบนให้เราไปรับ เราซึ่งเป็นผู้ใหญ่แล้วจึงคิดอย่างนั้น และถ้าท่านคิดอย่างอื่น พระเจ้าจะทรงโปรดให้เรื่องนั้นประจักษ์แก่ท่านด้วย แต่เราได้แค่ไหนแล้ว ก็ให้เราดำเนินตรงตามนั้นต่อไป
ครับจากพระวจนะธรรมของพระเจ้าในตอนนี้เชื่อว่าเป็นพระธรรมที่หลายๆคนได้ยึดมาในการที่จะดำเนินชีวิตประจำวันในการที่จะฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่อยู่รอบข้างเรา และหลายครั้งที่เราจำเป็นจะต้องลืมเรื่องในอดีตไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จหรือความพ่ายแพ้หรือปัญหาต่างๆที่เราเคยทำผิดพลาดไปเพื่อที่จะก้าวออกไปในการที่จะรับใช้พระเจ้าเช่นเดียวกันอาจารย์เปาโลได้กล่าวไว้ว่าเป้าหมายของเขาก็คือการที่จะได้รู้จักกับองค์พระเยซูคริสต์และเป็นเหมือนพระองค์ และเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่องค์พระเยซูคริสต์ปรารถนาอยากจะให้อาจารย์เปาโลได้กระทำเพื่อ เป็นการรับใช้พระเจ้า อาจารย์เปาโลเช่นเดียวกันท่านก็ทุ่มเทเพื่อที่จะก้าวไปถึงเป้าหมายนั้นเช่นเดียวกันและนี่เป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับเราทั้งหลายทุกคน อย่าให้สิ่งที่อยู่รอบข้างเรา ดึงสายตาเราที่จะทำให้เราละสายตานั้น ไปจากเป้าหมายที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเรา หลายครั้งเราจำเป็นจะต้องวางหรือละทิ้งหรือหันเสียจากสิ่งหลอกลวงล่อลวงในปัจจุบันซึ่งมีเยอะแยะมากมายที่จะเข้ามาทำให้เราละสายตาไปจากเส้นทางของพระเจ้า และหลายครั้งสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้เราถูกชักจูงไปจนทำให้เรากลายเป็นคริสเตียนที่ไม่สามารถที่จะเกิดผลได้ ในชีวิตเรา มีอะไรบ้างที่ถ่วงอยู่ ใน ชีวิตของเราบางครั้งเป็นความสำเร็จบางครั้งเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคเป็นความพ่ายแพ้หรือเป็นเหตุการณ์ที่เราเคยทำผิดพลาดในอดีตจึงทำให้เราไม่สามารถที่จะลืมสิ่งต่างๆเหล่านี้และโน้มตัวออกไปข้างหน้าได้ อาจารย์เปาโลก็เคยมีเหตุการณ์หนึ่งที่ท่านเคยถือเสื้อคลุมให้กับคนหนึ่งที่ขว้างก้อนหินใส่สเตเฟนซึ่งเป็นคริสเตียนคนแรกที่พลีชีพเพื่อความเชื่อ ในพระธรรมกิจการซึ่งในเวลานั้นอาจารย์เปาโลก็ถูกเรียกชื่อว่าซาโล เราทุกคนล้วนเคยทำในสิ่งที่ผิดพลาดล้วนเคยทำในสิ่งที่ ผิดจาก ทางของพระเจ้าหลงไปจากทางของพระองค์ หลายครั้งเราก็มีความตึงเครียดในสิ่งที่เราเป็นอยู่ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพหน้าที่การงานหรือบางคนยังกำลังเรียนก็เป็นนักเรียนนักศึกษาต่างๆความเครียดต่างๆก็จะมีเกิดขึ้นในทุกเวลาหรือแม้กระทั่งสิ่งที่เราอยากจะทำหรืออยากจะเป็นก็ทำให้เราเกิดภาวะเครียดหรือกังวลต่างๆ แต่แน่นอนความหวังใจของเราอยู่ในองค์พระเยซูคริสต์ เราจำเป็นจะต้องละและวางความผิดพลาดในอดีตแล้วมุ่งมองตรงไปข้างหน้าในสิ่งที่พระเจ้าอยากจะให้เราเป็นและอยากจะให้เราทำเพื่อการรับใช้พระองค์ อย่าไปฝังใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตแต่เราจำเป็นจะต้องเติบโตขึ้นในความรู้เรื่องของพระเจ้า จดจ่อที่ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้าในขณะนี้แทน และให้เราตระหนักอยู่เสมอว่าชีวิตของเราทุกคนนั้นได้รับการอภัยแล้วจากองค์พระผู้เป็นเจ้าดำเนินชีวิตต่อไป โดยความเชื่อและการเชื่อฟัง ตั้งหน้าตั้งตารอคอยชีวิตที่สมบูรณ์และมีความหมายและมีความหวังในพระเยซูคริสต์และในตอนท้ายในข้อที่15และ16บางครั้งที่ชีวิตของเราก็พยายาม ในการดำเนินชีวิตเป็นคริสเตียนที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งเป็นสิ่งที่ยาก หลายครั้งเรา เกิดความท้อใจ หมดแรงกำลังในการที่รู้สึกว่าการที่จะเป็นคริสเตียนที่ดีนั้นเป็นเรื่องที่ยากมากและรู้สึกว่าตัวเราเองเนี่ยยังห่างไกลมีความบกพร่องต่างๆในชีวิตจนไม่สามารถที่จะทำให้เราเป็นคริสเตียนที่พอพระทัยในสายพระเนตรของพระเจ้าได้ ในตอนต้นที่ในข้อที่12อาจารย์เปาโลได้บอกว่าอาจารย์เปาโลใช้คำว่าไม่ใช่ว่าข้าพเจ้าได้แล้วหรือสำเร็จแล้ว และในตอนท้ายก็คือ ถ้าเราเป็นผู้ใหญ่แล้วซึ่งเราคิดอย่างนั้น ถ้าท่านคิดอย่างอื่นพระเจ้าก็จะให้ท่านประจักษ์เรื่องนั้นเช่นเดียวกัน คำว่าเป็นผู้ใหญ่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่มีทิฏฐิอะไรเลยในทุกๆรายละเอียดแต่คำว่าที่เราเป็นผู้ใหญ่แล้วคือเราสามารถที่จะบากบั่นต่อสู้กับปัญหาต่างๆนั้นไปได้ด้วยฤทธิ์อำนาจที่มาจากพระเจ้าโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สถิตอยู่กับเราทั้งหลายทุกคนและพระองค์จะทรงเปิดเผยและเสริมสร้างให้เราเป็นอย่างที่เราควรจะเป็น และการจัดเตรียมของพระเจ้านั้นไม่ได้เป็นการจัดเตรียมเพื่อให้รู้สึกกังวลรู้สึกเครียดแต่แผนการของพระเจ้านั้นเป็นแผนการที่ดีสำหรับชีวิตของมนุษย์ทุกคน หลายครั้งเราก็เกิดความกดดันรู้สึกว่าอยากจะ เป็นคริสเตียนที่ไม่มีทิฏฐิในสายพระเนตรของพระเจ้าเป็นคริสเตียนที่ดีที่ทุกคน มองเห็นและเป็นแบบอย่าง บางครั้งเรากังวลในสิ่งต่างเหล่านี้แต่แน่นอนอาจารย์เปาโลได้สอนเราในตอนนี้ว่าการที่เราจะเป็นคริสเตียนหรือเป็นผู้ใหญ่เราจะเป็นต้องลงมือทำและจำเป็นจะต้องศึกษาพระวจนะของพระเจ้าในแต่ละวันเติบโตกับพระเจ้าในทุกวันเรียนรู้หนทางของพระเจ้าในทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการประสบความสำเร็จ แน่นอนทุกคนเคยประสบความสำเร็จแต่บางครั้งเรานำความสำเร็จนั้นที่เข้ามาในชีวิตของเราจนไม่สามารถที่จะก้าวข้ามออกไปได้ยึดติดกับความสำเร็จหรือแม้กระทั่งความผิดพลาดในอดีตเราก็จมปลักอยู่กับสิ่งต่างๆเหล่านั้นหรือรากความขมขื่นต่างๆจึงทำให้เราไม่สามารถที่จะก้าวออกไปเพื่อที่จะศึกษาหรือเรียนรู้ถึงพระวจนะธรรมของพระเจ้าได้ อาจารย์เปาโลได้หนุนใจเราในพระวจนะธรรมของพระเจ้าในตอนนี้ว่า เมื่อเราได้แค่ไหนแล้วก็ให้เราดำเนินตามนั้นต่อไป ชีวิตของเราจำเป็นต้องเรียนรู้ศึกษาพระวจนะธรรมของพระเจ้าเรียนรู้ถึงน้ำพระทัยของพระเจ้าและเรากำลังบากบั่นเพื่อที่จะมุ่งไปสู่หลักชัยเพื่อจะได้รับรางวัลนั้นที่พระเยซูคริสต์ทรงเรียกเราทั้งหลายทุกคนจากเบื้องบนให้ไปรับและวันหนึ่งเราเชื่อว่ารายชื่อของเราจะอยู่ในแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเราทั้งหลายทุกคนด้วยเช่นกัน ขอเราสงบใจอธิษฐานครับ สาธุการข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าในตอนนี้ ที่สอนเราทั้งหลายทุกคนนั้นที่จะให้เราลืมทุกสิ่ง เพ่งเล็งไปที่วิถีแห่งกางเขน บากบั่นมุ่งไปสู่หลักชัยเพื่อจะได้รับรางวัลนั่นคือแผ่นดินสวรรค์ที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเราทั้งหลายทุกคนจึงขออธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ทุกวันนี้ มีเรื่องใดหรือสิ่งใดที่ถ่วงชีวิตของเราอยู่บ้าง และเราจะลืมสิ่งเหล่านั้นได้หรือไม่
ข้อคิดประจำวันนี้นะครับ จงทิ้งสิ่งที่ถ่วงชีวิตของเรา เพื่อก้าวไปสู่หลักชัยที่พระเจ้าจัดเตรียมให้ ขอพระเจ้าอวยพรครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL Live และสามารถสนับสนุนพันธกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ